สวัสดีค่ะ น้องอินยังไม่กลับนะคะวันนี้อากาศร้อนมากค่ะเดี๋ยวตากแดดไปเดี๋ยวไม่สบายค่ะวันนี้ก็พาเล่นก่อน เล่นสนามเด็กเล่นก่อนนะคะอ่ะวิ่งก่อน ให้เวลาเลิกโรงเรียนแล้วค่ะ แต่ยายยังไม่พากลับนะคะน้องอินดี้ อันนี้ก็จะเที่ยวเล่นก่อน พาตากแดดกับสิฮ้อนนะจ๊ะ อากาศร้อนมากเลยมื้อนี้ก็เลยสิพา น้องอินดี้เล่นโรงเรียนสกอนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวค่อยกลับบ้าน อ่ะไปเล่นค่ะไปเล่นเลยค่ะอ่ะ ของเล่นก่อนนะคะขอเล่นก่อนอ่ะ นี่ค่ะโรงเรียนของน้องอินดี้นะคะ โรงเรียนอะไรคะโรงเรียนน้องอินดี้โรงเรียนอะไรคะ
ศรีอรุณวิเชรภูมิ
เหรอ น้องน้องอินดี้ชื่อจริงชื่ออะไรคะอ่ะบอกเพื่อนๆหน่อย
เด็กหญิงเด็กหญิงพิชนันนารุไทย
จ้า เล่นเลยค่ะเล่นเลยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยระวังค่ะระวังเดี๋ยวเก็บนะคะระวังนะคะ
ไม่เจ็บ
เก็บไหมคะ
เจ็บ
เก็บอ่ะ เล่นต้องระวังนะคะนะคะ เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนมาเล่นด้วยเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนมาเล่นด้วย
ใครจะมาเล่นหนูอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเพื่อนไงคะเดี๋ยวเพื่อนมา
เพื่อนใครอ่ะ
อ๋อก็เพื่อนโรงเรียนไงคะเดี๋ยวก็มาเล่นกันเดี๋ยวค่อยกลับกัน
เพื่อนห้องเรา
จ้าห้องเพื่อนๆนะคะ รอก่อนนะคะรอก่อน ยายกะพาหลานหน่อยนะคะมาเล่นพักร้อนซะก่อน พาพาแดดไปก็สิฮ้อนเนาะค่ะ อากาศมันฮ้อนเดี๋ยวจะบ่สบายเลยค่ะเพิ่งหายไข้เนาะค่ะเพิ่งหายไข้น้องอินดี้ เพิ่งหายไข้นะคะ อาทิตย์นี้มาเต็มวันหรือเปล่า มาโรงเรียนกะ <laughs> อาทิตย์ละสามมือสี่มือเนาะค่ะบางมือบางเทีก็หยุดยาวเลยค่ะอาทิตย์เมื่อกี้นี่กะหยุดตั้งแต่วันพฤหัสเลยค่ะ ก็วันจันทร์ก็มาเนาะค่ะพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะหยุดสี่วันไม่สบายหยุดยาวเลย นี่ก็สิพาผลิตซะก่อนเนาะค่ะให้อากาศเย็นจักหน่อยค่ะ แล้วสิพากลับบ้านเนาะค่ะ แดดมันร้อนค่ะแดดมันร้อนอาจ้าเอก่อน จ้าเอ จ้าเอก่อนนะคะอ่ะ ระวังนะคะเล่นระวังนะคะ เดี๋ยวมันสิตกเด้อลูกเด้อระวังเด้อลูกเด้อ จะ อากาศร้อนเนาะค่ะ อากาศร้อนมากเลยอ้าวจ้าเอ น้องก็ได้สี่ขวบเนาะค่ะมาเรียนโรงเรียนนี่กันนี่แหละค่ะเขาปีที่สอง จะปิดเทอมวันไหนนักเรียนจะปิดเทอมวันไหนคะคุณครูบอกหรือยัง จะปิดโรงเรียนวันไหนคุณครูบอกหรือยังคะ
ต้องหยุด หยุดปิดรูปภาพโรงเรียนไหม
จ้าวันไหนล่ะคะ
ก็พูด
คุณครูแกล้งหรือยังคะคุณครูแกล้งน้องอินหรือยัง
ฮะ
คุณครูแกล้งน้องอินหรือยังว่าจะปิดโรงเรียนวันไหนบอกน้องหรือยังคะ
อ้าว
ยังเหรอ
อ้าวก็ ก็ ก็ตอนปิดภาพโรงเรียนไง
เนี่ย ปิดปิดเทอมไงเขาเรียกปิดเทอม
วีครูบอกว่าปิดภาคโรงเรียน
เออปิดภาคโรงเรียนก็เรียกปิดเทอมนั่นแหละ เด็กกำลังตื่นนะคะกำลังจะตื่นนอนนะคะ อนุบาลหนึ่งอนุบาลสองค่ะนี่คือโรงเรียนอนุบาล อ้าว วันนี้จะเอาคลิปน้องอินมาฝากนะคะเพื่อนๆคลิปน้องอินค่ะ ว่าได้ลงคลิปโดนเนาะค่ะ เฮ้ย งงสินะเล่นอยู่คนเดียวงงสินะ เพื่อนเขายังไม่ออกห้องเลยก็รอผู้ปกครองนะคะมารับ โรงเรียนนี้เพื่อนก็ รอผู้ปกครองมารับนะคะถ้าผู้ปกครองมามารับเพื่อนก็บ่ปล่อยเด็กหน่อยออกมาได้จ้ะ เพื่อนถึงดูแลก่อนผู้ปกครองมารับนะคะ นี่น้องอินดี้ยายก็มารับค่ะ บางที่ก็จะเปลี่ยนกันบางที่ก็จะเป็นตาเนาะค่ะมารับ แต่ก็ต้องแกล้งโรงเรียนก่อนนะคะใครจะมารับนะคะ ถ้าคนอื่นมารับคุณครูไม่ให้กลับนะคะเขาดูแลดีมากด้วยค่ะโรงเรียนนี้เนาะค่ะเนาะ โรงเรียนศรีอรุณวิทย์ค่ะอำเภอเสลภูมินะคะ คลิปนี้น้องอินฝากเพื่อนๆว่าไงคะ คลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะเอานั่งงามๆที่น่ะเออสวัสดีค่ะบ๊ายบายทำไงคะ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายอ้าวลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
เล่นแล้วรอลุง
คลิปนี้ก็ สวัสดีนะคะช่องน้องอินดี้ฝากไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ